สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูชื่อคุณครูป๊อปนะคะครูป๊อปจะมาสอนในรายวิชาว่ายน้ำเนาะนักเรียนเห็นสระว่ายน้ำไหมอยากเรียนไหม นั่นแหละวิชาว่ายน้ำนักเรียนก็จะเจอกับคุณครูป๊อปนะคะ ค่ะส่วนวันนี้ครูป๊อปจะมาสอนอาในเรื่องการอบอุ่นร่างกายก่อนเล่นกิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะอ่ะการอบอุ่นร่างกายมีประโยชน์ยังไง นักเรียนรู้ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าครูป๊อปจะมาบอกนะคะวิธีการอบอุ่นร่างกายมีประโยชน์ต่อร่างกายคือลดอาการบาดเจ็บลดการปวดการเมื่อยของกล้ามเนื้อแขนขานะคะวันนี้เราจะมาดูวิธีการอบอุ่นร่างกายในขั้นพื้นฐานก่อนนะคะไปเลย อ่า วันนี้เรามาเริ่มการอบอุ่นร่างกายกันเลยนะคะท่าแรกค่ะอ่านักเรียนยืนกางขา อ่ะก้มแตะปลายเท้าก้มแตะพื้น อ่ะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเปลี่ยนจากข้อเท้าข้างซ้ายค่ะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเปลี่ยนไปข้างขวา หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะมือเท้าเอวอาสาเอวหน่อยเร็วอ่ะไปหมุนไปทางขวานะหนึ่งสองสามสี่ ห้าอ่ะหมุนไปทางซ้าย หนึ่งสองสามสี่ ห้า อ่ะ ต่อไปเราจะจ็อกกิ้งอยู่กับที่นะคะเริ่มจากช้าๆก่อนเนาะอ่ะไปช้าๆค่ะ อ่ะเดินอยู่กับที่แล้วเราค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นอ่ะค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นค่ะนักเรียนพร้อม อ่ะไป เร็วอีกเร็วอีก quickly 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 จึ๊ด อ่ะพอหยุดเหนื่อยไหม อ่าอันนี้เป็นวิธีการ warm up แบบง่ายๆสำหรับครูป๊อปนะคะแล้วก็นักเรียนลองไปฝึกทำตามกันนะคะเพื่อลดอาการบาดเจ็บการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูป๊อปไปก่อนบ๊ายบาย